เอาเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่ผลงาน ทั้งหน่อและแหนงเด้อจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม All New Channel แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า พี่น้องจ้า แหนงหน่อไม้เนาะเต็มกอคือเก่าเนาะเถ่าเนาะ เบิ่งจ้ะ บักหลายเด้อจ้าพี่น้อง บ่าวต้อม
สวัสดีครับ สวัสดี FC ใหม่และเก่า FC ในประเทศและต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปของเราทั้งสองคน ขอบคุณพี่น้อง FC ใหม่และเก่าที่ยังติดตามเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปและสู้ๆไปด้วยกันเนาะสลุงเนาะ
จ้าขอบคุณอะไรจ้ะ
มีพี่น้อง FC ว่าขอรายละเอียดหน่อย ว่าทำไมแหนงถึงออกเยอะแบบนี้ มันอยู่ในช่วงระยะเวลาของ แต่ละเดือน อย่างถ้าเกิดช่วงไหนฝนตกเยอะ ก็อาจจะเป็นหน่อเยอะ
ฤดูหน่อเพิ่น
ฤดูหน่อ
อันนี้ฤดูแหนงแล้วมั้ง
อันนี้ช่วงนี้ติดเริ่มออกแรงแล้ว ก็จะเป็นแต่แหนงหน่อจะไม่เป็น ทีนี้ก็เราลักษณะกอ คือเราตัดแต่ง เราเก็บแหนงเสร็จปุ๊บเราจะแต่งให้ดูตลอด หนึ่งกอเราจะเอาไว้5 ถึง 6 ลำ เพื่อให้เพื่อนแตกหน่อแตกกอใหม่ เราจะทำสะอาดเอี่ยมหมดเลย เพื่อให้เขาแตกใหม่เนาะตกลง
จ้า บ่ต้อม
วันนี้วันที่31 เดือนตุลาคม 2566 เรื่องเห็ดก็เหมือนกันพี่น้องเรื่องเห็ดปีนี้บ่าวต้อม ขออนุญาตไม่รับออเดอร์แต่ รอบหน้าถ้าเกิดออกยังออกอีกบ่าวต้อมคอยเปิดรับออเดอร์อีกที แต่ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือไม่มีเห็ดเราต้องติดตามรอรับชมลุ้นไปด้วยกัน ช่วยถ้าอยากรู้ว่าบ่าวต้อมเปิดหรือไม่เปิดก็คือช่วยติดตามทางเพจ ที่ชื่อว่าบ่าวต้อม All New Channel กับทาง YouTube หรือ TikTok 3 ช่องทางนี้พี่น้องแล้วบ่าวต้อมจะไปแจ้งอยู่ใน3ช่องทางนั้นว่าเปิดรับออเดอร์ไหม
แหนงหลายเนาะหน้าแรงแล้วเถอะเนาะ
แหนงสวยมาก
ฮักไตโคนเห็นไหม นั่นเนี่ย
แหนงอวบ
โซนแหนงเนาะ กลอกกลอก
นี่เดี๋ยวป้าต้อม หักเสร็จ ป้าต้อมก็ตกแต่ง เหมือนเดิมพี่น้อง สวยๆอวบๆเลยจ้ะ พอได้ปอกอยู่พี่น้อง
แหนงหน่อไม้อันพี่น้องทาง เฟซเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
อยากได้เพิ่นอยากได้
เพิ่นถามว่าขายอยู่บ่ เราไม่ได้ขายแหนง เรายังไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่เนาะ
จ้า
แต่ว่าต้อง ถามว่าอยากขายทุกอย่างอะพี่น้องที่ขายได้
ที่เป็นเงินแม่นบ่
ที่เป็นเงิน เพื่อมาจุนเจือครอบครัว สวยๆจ้ะ แต่พวก
ตัวไหน เอ้า แหนงรุ่นนี้ค่ะพอดี อันนั้นเด้อจ้ะพี่น้องบ่ต้องทุบเลย ปอก ต้มแกงอย่างเดียวจ้ะ
อีกจุ่ม
งามเนาะ เอ้า แหนงหลายเด้อจ้ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ถามว่า เอ้า ของข่อยคือบ่หลายว่าซั่นนะ
สวยเนาะ สวยๆ อวบๆ
งามๆ จ้ะ ข้างในเถอะ เนี่ย เอา บ่าวต้อมรุ่นนี้ก็แซ่บคือกัน สาวลุงเอาก่อนว่าซั่นนะ เอา พอแล้ว พอแล้ว หักเลยเถอะ น่ะดีแหนงนั่นน่ะ
มันต้องเข้าไม่ได้ไง
อ๋อ
อวบ
มาตัวพี่ เอา เก็บแล้ว มีดนะบ่ออกจากขาเจ้าของ มาพลิกมาเลย
นี่สนุก
เอา
มันมือเลยวันนี้
แกงใส่เห็ดปวกคือสิแซ่บนะเธอเนาะ
มันมือเลยวันนี้ เข็ดเขี้ยวเลย โอ้โหสุดยอดเนาะ
มาพี่เท้า งามๆจ้ะ
โอ้โห หัก3ท่อนเลย ไป เดี๋ยว
เอา
ฮึบฮึบ ฮึบ สรุปว่า
เลย
เก็บสรุป เต็ม เห็นไหมสรุป
เห็น เป็นอย่างยันพี่ยันน้องบ่เห็นบ่
ใช่ หมดแล้วจ้า
พอเก็บแล้วก็สิตัดแต่งแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อจะให้อันแหนงเพิ่นแตกเรื่อยๆเนาะบ่ต้อมเนาะ
ไหนๆก็แตกใหม่
อย่าปล่อยให้อันว่าง่ายๆคืออย่าปล่อยให้ต้นเพิ่นรกนะเนาะบ่ต้อมเนาะ
อย่าให้กอลก
ผัวกับเมียคนละภาษาได้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยต้องซับต้องถางออกไปมีแล้วจ้ะ บางคนพี่น้องเพิ่นก็ว่ากินระดับได้หันไปนั่นบ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง ยังออกคือเก่าที่สาวลุงพานพี่น้องมาเก็บแต่ละทีเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
เอาแค่นี้เนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
นี่จ้ะหน่อไม้เฮานี่กอแรกแล้วจ้ะพี่น้อง ต้นที่สองจ้าพี่น้องพูนะ หลายค่ะขนาดจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้นนี้น้อยเด้อจ้ะนี่ คนเสียไว้ประมาณ6 ลำนี่จ้ะ แล้วก็ที่เหลือเพิ่นก็ตัดแต่งออกหมดเลย เพิ่นสิตัดแต่งบ่อยๆจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ มาเถอะมามามา
ไปไปไป
เอาก่อน ลึกแหนง เบิ่งแหนงจ้ะพี่น้องอวบๆทั้งนั้นเลย นี่จ้ะ แหนงบักงามจ้ะ บ่าวต้อมมาเอาหน่อก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยหลายค่าขนาดเนาะเถอะเนาะ
เดี๋ยวเอาหน่อก่อน
เอา
แต่ลงดูหลังให้กันเด้อ
เห็นงูจ้ะพี่น้องเมื่อกี้นี่ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งตกใจเมื่อกี้นี่
ไหว สาวลุงโดดเหยง
เฮ้ยโดดห้องว่างๆอยู่ เอาแหนงแล้วเท่า มีบ่หน่อข้างใน มีเลยแล้วตัดแต่ง
หน่อ
อ๋อขึ้น3เลยเหรอตรงนั้น
จากนั้นนะเอาไม่ได้เลยนี่
เอาทิมทั้งนั้นนะเอาไปได้แล้ว
เป็นแมง ต้องใช้ความไวนิดนึง ระแวงหลัง
เสียวคือกันเนาะ
เสียวหลังเลยพี่น้อง พอเพิ่น เลื้อยไปข้างหลังปลาต้อมนี่นะ
ปัญหา
ปัญหา
งามๆจ้ะ อ่ะเอาจะพี่เลยบัดนี้
นี่
จมนี้แหละเอามาเลย หักเลย
เรื่องเก็บเห็ดทางภาคอีสาน มีโอกาสบ่าวต้อมไปแน่นอน
อยากไปหาเพิ่นอยู่ได้เนาะ
จ้า
มีพี่น้องเพิ่นชวนมันบ่
เพราะบ่าวต้อมมีแม่เสี่ยว แม่เสี่ยวอยู่นู่นเนาะ แม่ของเสี่ยวแม่ของเสี่ยวบ่าวต้อมนะ
ชัยภูมิ บ่
อยู่ ร้อยเอ็ด
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่อยู่ยโส
อ๋อเอาไปเลย เฮ้ยกดพอแล้วกดเป้า
อยู่ยโส
บ่ เอา
แม่เพื่อนแม่เพื่อน
อ๋อ
เป็นเสี่ยวกัน
อ๋อ เฮาก็บ่ได้แยกเนาะเฒ่ามื้อนี้ เอาแล้วเข้าไปตัดแต่ง
ไปตัดแต่งทิ้ง
เฝ้าจ้ะพี่น้องเอาเฒ่า เปิดเฝ้า อันนี้ต้นนี้หน่อจากหลายเนาะเฒ่าเนาะ แหนงก็หลายคือกันเอามาพี่เฒ่า เสียวคือกันได้ติเห็นแล้วเนาะก็เลยขึ้นย่านเลยเนาะ
บ่ต้มไม่ทันเห็นหรอกเห็นแต่สลุงวิ่ง
เห็นเลยข่อยเห็นเนาะ
เดี๋ยวโตเห็น
ซ่อมก่อนตัดจุดตัดจุดแล้วเท่า
เดี๋ยวสิ
เอาเฝ้าโอ้ความ
โอ้ยหงายท้องไปเนี่ย
เฝ้าพี่น้องจ้า สองผัวเมียเห็นเลยย่านนะเท่าเนาะ ย่านคือกันนี่เนาะเห็นเลยก็ได้
แนวพึงประสงค์เนาะ ไฟบุญานนำเนี่ย
ย่านนั่นเลย เอาพอได้แล้วเท่าได้แล้ว
คือไปไกลแท้หนอ
<laughs> อะไรกับบอลคอยเห็นนะเมื่อกี้นี่
หืม
บอลคอยเห็นนะใกล้ๆนั่นเลย
ไม่
เกือบสาวลงเหยียบแม่จะพี่น้องงูเห่านะ โอ้ย แต่กระโตไม่ใหญ่ปานใดดอก
โอ้
สัมโปรตีนนี่แหละ
บ่ใหญ่ก็บ่เอาคือกันแหละ
รุ่นโปรตีนนี่แหละบ่ต้อมไหม
บ่ บ่ใหญ่ก็บ่เอาคือกัน
มามามาบัดนี้
นี่แทบวิ่ง
ญาติคือกันได้ติ
แทบวิ่งนะนี่
เอาตัวพี่ไปนี่
มอง มาสลุก
เอาเลย
ตัดโลเลย
เลี้ยงมาเถอะเออนอยัง นอน้อยแต่ว่า โอ้หลายดิว่าต้นนี่น้อยนี่ก็ได้เนาะ
ถ่ายไม่เห็นครับขอโทษขอไปเด้อพี่น้องนะ
เห็น คอยจ้องเจ้าอยู่
เราก็จ้องอยู่ จ้องมันจะมาอีกอยู่บ่
เฝ้า
โอ้
มาเนี่ย
โหปอกบันเทิงเลยแหละแดงวันนี้
<laughs>
มีแต่รูว่ะ
เสียว
เหยียบกันไว้ก่อน
เอา
นี่เลยเอาไว้ไปลากคลิป
แต่ข่อยก็ยังบ่กล้าเข้าใกล้ รูนะตรงนั้น
เออ โตก็ให้เขาเข้านี่แหละ
เอาบ่เข้าจังได้เจ้าเป็นคนหักเนาะ <laughs>
เห็นไม่เห็นไม่รู้แล้ว คลิปนี้ไปพอ
เสียวคือกันนะจ๊ะพี่น้องอันนี้ต้นหนึ่งป๊าดได้บักหลายเนาะเท่าเนาะ
สุดยอด
นี่จ้ะพี่น้องสองต้นแล้วจ้ะ
สุดยอดเลย
สองต้นสองกอ สองถังสองตะกร้าบ่เท่าของห้อง
นี่แค่ถุง
เพิ่นห้องนะ เอาไป
นี่ถังนี่ตะกร้า
ไปปอกบัดทีนี้
ไปปอกกัน
เบิ่ง ไปได้เสียวได้ถักไว้คอยไปปะได้ มาถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะน้องบ่ต้อม
จ้า
เบิ่งแหนงหน่อไม้ พุ่นน่ะ ป๊าด บักหลาย แยกหน่อไว้นำเด้อเฒ่าเด้อ แยกหน่อไว้พร้อม นี่จ้ะพี่น้อง เลือกออกแล้วเด้อจ้ะ พุ่นแหนงทางพุ่นก็ยังอยู่ในตะกร้า เต็มถาดก่อนเด้อเฒ่าเนาะ ไปปอกก่อนจ้า เอามีดยังไม่ค่อยเด้ ยังบ่เบิดเด้อจ้ะพี่น้อง แหนงยังเอเล่เนาะ
เอเล่ เอเล่ เอล่า อะไร
เอเล่ อีคิวมีดยังเล็กมาให้ยาย มา
มีดจิ๋วขนาดนี้
แหนงก็หลายหลายหลายคักเนาะค่ะเนาะ ตัดแต่ละรอบบ่เคยว่าบ่หลายแหนงเนาะ หลายตลอด แม่นบ่
น้องคิวลูกปิดน้ำแล้วลงไป เรียบร้อยก็ปอกต่อพี่น้อง หามาแล้วเนาะ
จ้า ปอกให้พี่น้องเพิ่นสิถามเพิ่นยังสิปอกให้เบิ่งเลยว่าซั่น
เหมือนเดิมพี่น้อง หลานชาย หลานชายวะ ลิ้นพันๆกัน <laughs> หลานชายตัวแสบพี่น้องช่วยปอกเหมือนเดิม แสบไหมเรา ตัวแสบเปล่า
แสบ
อ๋อ แสบหรือวะ
ดูตัวแหนงบักหลาย หลายคักหลายแม่เต็มถาด
ต้อมที่ฟังที่ถิ่มฟังนี่เด้อ
จ้าจ้า เอาเลยลูก เอาเลย ตามสบายเลยลูก
เรียบร้อยบ่าวต้อมแล้วแล้วได้จ้าพี่น้อง
เก็บแล้วจ้ะ
วางนี่จ้ะ ของบ่าวต้อมแล้วแล้วแต่ของสาวลุงยังทันแล้วเลยจ้ะพี่น้อง
เยอะแยะเลย
เอาแล้วเราได้จ้าพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เราเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งจ้า นี่ผลงาน ทั้งหน่อและแหนงเด้อจ้า จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้แล้วจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมกับสาวลุงเลยนะจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง